สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้านี้นะครับผม อ่า วันนี้ต้องมาเก็บเช้านะครับ เมื่อวานมาลองดูแล้วไม่ได้ครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าผลงานที่เราดักไว้มันจะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ให้ดูบรรยากาศข้างหลังก่อนเนาะ บรรยากาศดีๆนะครับผม ชายป่า มาลุ้นช่วยกันนะครับผม นี่เลยลุง
จริงอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
คุ้มค่านะ
วันนี้นี่ไม่ผิดหวังครับ กุ้งเยอะมากเลยเดี๋ยวโอ้ ใช้ได้นะลุงนะ
จะได้จะได้
เพียบเลยกุ้งอ่ะดูดีๆนะครับ
ฟานฟาน
เยอะมากเลยโอ้โหนี่เลย แต้มแรกมาครับ
อืมกุ้งเพียบจริงอ่ะ
แต้มแรกลุงถ่ายก่อน
อืม
นี่กุ้งล้วนๆนะครับผม วันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกุ้ง นะครับ
สุดยอด
รอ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  ก็เมื่อวานเรามาดักกลางวันไง
อืม
ไม่เข้าอ่ะ
แสดงว่ากลางวันไม่ work
อันนี้ อันนี้ใช้ได้เหมือนกัน เห็นไหม
อืม
เห็นไหมรอยอยู่ เอาไม่ใหญ่นะ
โอ้โห
ดูครับ
เยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะ อืมกุ้งเยอะจริง
ลุงถือรอดไหม
ๆเออ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าถือ
สบาย ไม่รู้ได้ช่อนเราได้อะไรเนี่ย ไม่ได้ดุก ได้จะโดตรงนี้
น้ำลึกนะ
โอ้กุ้งก็เยอะเหมือนกัน
กุ้งล้วนๆเลย
ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนี่อันนี้ก็
กุ้งล้วนๆเลย
เออปลาก็สวยนะ เออกุ้งเยอะจริง
ตรงนั้นปลาเล่นตลอดเลยลุง
ๆใช่ปลาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
โอ้โห ไม่น้อยนะเนี่ยเต็มเลย
อืมเยอะมาก
โอ้โห
ปลาก็เยอะ
กุ้งล้วนๆ <laughs> ชัดไหมครับลุง
ชัดชัดชัด
ชัดนะ
อืมโอ้นี่ได้เยอะคุ้มเลย
รออย่างเดียว
อืม
เขย่าก่อนนะ ได้ได้อยู่กุ้งล้วนๆเลย
สวยสวยสวยอ่ะ
กุ้งล้วนๆ ปลาก็แบบ
ปลาก็ตัวสวย
สวยเลยอ่ะ ไม่เยอะเท่าคนอื่นนะ
อืม
แต่ว่ากุ้งมันก็กุ้งล้วนๆแหละ ถือว่าเกิดมาขนาดนี้ไม่ขี้เหร่นะ
ใช่
ได้ได้ได้ ต้องบอกว่า หลายโลแล้ว
อืมเยอะจริง
เดินระวังนะ
อืม ลื่นเลยรองเท้ามันลื่น
ต้องขอลอกแน่เลย จบคน
หนักหนักไอ้น้ำ น้ำลึกอ่ะ
บาง
อืม
บาง
เดี๋ยวปิดแล้วไม่น่าวางตรงนี้จริงถ้าน้ำทางน้ำไหล
นะ อืมมันเป็นทางน้ำไหล มีลูกปลานิ่งอยู่
อืม
เพราะว่าอยู่ใกล้กันเกินนะ
อื
กุ้ง
ม
มารวมกันอยู่ที่นี่อ่ะ
ตายอ่ะ นี่อะไรนี่ โอ้โหสุดๆเยอะสุดเลยนี่
บ้างนะ นี่เยอะสุดเลยครับ
ปลาก็เยอะ
โอ้โหแทบหักอ่ะ
เหลือเชื่อเลยนะ นี่สุดๆจริงๆอันนี้กิโลนึงเอา
โลหนึ่งได้เลยนี่
เยอะมากเลยนะ
กุ้งเยอะเลย ถ้าเกิดปล่อยนานไปเดี๋ยวกุ้งตาย
ผ่านผ่านผ่าน
เพราะว่ากุ้งโดนทับอยู่ อือหือ
โอ้โหอันนี้สุดๆมีปลาไหม
มีกุ้งอยู่ เหยื่อไม่แตกจริงเหมือนกุ้งล้วนๆ
อืม กุ้งเยอะมาก
กุ้งล้วนๆอันนี้ครับ
เออนี่แปลกนะมีแต่กุ้ง
อืม
เยอะจริงๆเดี๋ยว
นี่ ถึงปลาไม่เยอะแต่นี่คือกุ้งล้วนๆนะครับ กุ้งล้วนๆเลยพี่น้อง โอ้โห นี่ก็สองขีดได้นะลุงนะ
ใช่
ขีดได้
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้
โอ้โหไม่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังฮะ
อือหือสุดยอด ประสบความสำเร็จมาก ปลาบูทองอ่ะ
โอ้ ใช้ได้เลย <laughs> นี่ สวยงามเลยครับ
ไปทีนี้
ลงพักจับกันเดี๋ยว
อืม
นี่เก๋าน้ำจืดนะครับ วันนี้ปล่อยไปนะครับปล่อยไป ยังแข็งแรงอยู่
ลูกวันนี้ทีเด็ดสุดทีเด็ด
อันไหนเมื่อกี้เด็ดสุด เนี่ยครับ ไหน สุดยอด
นี่ได้อีกสามสี่กิโล อื้อหือ
ดูว่า สรุปผลงานวันนี้นะ ถ้าไม่รวมที่ดักนะมันก็หนักมากอะ
เยอะมาก
น่าจะได้ห้ากิโลวันนี้
ได้อยู่
รวมทั้งปลากุ้งได้ห้ากิโลนะครับผม
อืม เยอะเยอะ
โอเค สมหวังสมหวังนะครับขอบคุณครับ
ไม่ทันไหมนี่คุณ
ขอดูหน่อยสิมา ขอขอดูหน่อยครับลุงยกยกดูหน่อยกุ้ง
วันนี้เยอะเกินไปยิมทำไม่ไหวหรอก
โอ้ อืม
เยอะมาก
สองโลได้ไหมลุง เกือบนะ
ทั้งหมดก็น่าจะได้แต่ถ้าที่กับที่ให้เขาอ่า
แต่ทั้งหมดได้นะ อันนี้ปลา
ไม่นี่มันปลา
ครับผม อืม เดี๋ยวก่อน
แต่สอนกุ้งมัน
เซน้ำไว้ป่ะปะ ของผมสวยเห็ดเกือบเทียงนี่เซน้ำไว้ป่ะเหรอ อ๋อมันตายบ่เหรอเซน้ำไว้น้ำกิน
มันเซไปอยู่มันก็ขึ้นอยู่ได้แต่
อ๋อ
ตายก็ตาย
อ๋อคือตัวที่ตายมันนอนมันบ่
ลุงนี่มันปลานี่
โอเคโอเค
ลุงอย่าพึ่งได้ไหม มันจะหล่นใส่หัวทีม
อืม
จะเอื้อไปหยิบปลาตรงนั้น
น้องคิมยกขึ้นให้หน่อยยกรอดไหมขอถ่ายขอถ่ายเจ้าหน่อย
แต่
นะ
ไม่คิดว่าอยากอยู่ในคลิปนี้อีกต่อไป
<laughs> โอ้ยนะลูกเจ้าก็ได้
ถ้าพรุ่งนี้ทำอีกเดี๋ยวโดนแน่
ไม่แล้วพรุ่งนี้
ทั้ง ทั้งสองเลย
อืม